นี่
เออสับปะรดสับปะรดอยู่ในหมู่ไหนคะ
หมู่สี่
หมู่ที่สี่หมู่ที่สี่เรือแรก
เอามือจับหู
เอามือจับหูอ่ะเป็นผู้ช่วยครูแล้วหนึ่งสองสาม
โอ้
มือดึงแถว
ยก
เอามือลงทั้งหมดเอามือลงเอามาจับ
จะไม่ได้
ยังมีอีกเยอะเลย
ได้แล้วได้แล้วถูกใช่ปะ
ไก่ย่างภูเขาไก่ย่างภูเขา มันจะสุกไหมเสียบ มันจะสุกไหมเสียบ เสียบตูดซ้าย เสียบตูดขวา ร้อนจริงๆร้อนจริงๆร้อนจริงๆอ่ะหัวใจค่ะหัวใจเร็ว หัวไหล่ หัวเข่า หัวใจ หัวไหล่ หัวเข่า หัวไหล่ หัวเข่า หัวไหล่ หัวใจ หัวใจ หัวไหล่ หัวเข่า หัวไหล่ หัวเข่า หัวไหล่ หัวใจ พร้อมไหมคะ โอเค นั่งลงได้ นั่งหลังตรง ยกมือเลย เฉลยก็คือมื้อเช้าสำคัญที่สุด มื้อเช้าทานอะไรมาบ้างลูกพูม่าทานอะไรมาคะ
ข้าว
ข้าวอะไรอ่ะ ข้าวอะไรคะ
ข้าวไก่ทอดสองจาน
ไก่ทอด ข้าวไก่ทอด มีส่วนประกอบอะไรบ้าง มีอาหารชนิดใดบ้างลูก
มีแป้งครับ
มีข้าว มีอะไรอีก
แป้ง
กินอะไรอีกอย่าง
ไก่กับหมู
ไก่ทอด โอเค เดี๋ยวครูจะให้นักเรียนนะคะ ดูวีดิทัศน์บนกระดานเอาบนจอบนจอครูจะให้ดูทั้งหมดสองรอบ นักเรียนตั้งใจดูพร้อมๆกัน
อาหารหลัก 5 หมู่ หมู่ที่ 1 โปรตีน เช่น เนื้อสัตว์ นม ไข่ ถั่ว ช่วยให้ร่างกายเจริญเติบโตและซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอ หมู่ที่ 2 คาร์โบไฮเดรต เช่น ข้าว แป้ง น้ำตาล เผือก มัน ช่วยให้พลังงานและความอบอุ่นแก่ร่างกาย หมู่ที่ 3 เกลือแร่หรือแร่ธาตุ เช่น พืชผักต่างๆ กินผักหลากหลายสี ช่วยให้อวัยวะทุกส่วนทำงานได้อย่างปกติ สร้างภูมิต้านทานโรค ระบบขับถ่ายเป็นปกติ
โจ๊กโจ๊กมีอะไรบ้างลูก ข้าวมีไข่
มีทางเลือก แล้วไข่เจียวกินน้ำมันครบ 5 หมู่
มีอะไรคะ มีขิง มีผักเห็ดไข่ เคยทานไหมเคยทานไหมสองอย่างนี้ มีใครเคยทานไหมใครเคยทานโจ๊กบ้างยกมือ สองอย่างเลยน้องโมนาข้าวเหนียวหมูยกมือ เดี๋ยวให้ดูอันไหน เป็นผักหรือผลไม้หรือน้ำไขมันหรือว่าแป้ง เอาเพื่อนๆช่วยนารินทิพย์หน่อย โปรตีนหมู่ที่หนึ่งโปรตีนคืออะไรคะ
ผัก เนื้อสัตว์ ผลไม้
เอา ให้โอกาสอีกรอบนึงยังไม่ใช่ยังไม่ใช่
เร็วแพลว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 
อะไรดี เหลือ 4รูปแล้ว
เนื้อสัตว์
โอ้เพื่อนบอกว่าอะไรเนื้อสัตว์ หารูปเนื้อสัตว์เจอไหมนารินทิพย์ อ่ะไปติด
ผู้ใหญ่หมู่บ้านหนึ่งหมู่หนึ่งอะ
ชี้เลย หมู่ไหนดี
ผู้ใหญ่หมู่บ้านหมู่หนึ่งเออ ผู้ใหญ่บ้าน
หมู่ไหนดีลูก
ใช่ผู้ใหญ่
ครูถามว่าหมู่ไหนเมื่อกี้ครูถามโปรตีนใช่ไหม
ผู้ใหญ่บ้านหมู่หนึ่ง
อ่ะโปรตีนอ่ะแปะ ข้างในถูกไหมลูก เพื่อนตอบถูกไหมคะ เพื่อนตอบว่าเนื้อสัตว์ถูกไหมเอ่ย อ่ะตบมือให้นารินทิพย์หน่อยตบมือให้แพรวหน่อย เอาคนต่อมา อาชี้เลยอยากให้เพื่อนคนไหนออกมา
แม่ ไม่ใช่ฉัน
แป้งเหรอ
ฉันหลบ ฉันหลบ
หมู่ไหนดี หยิบเลยหยิบภาพไหนก็ได้
ทำไม เราไม่เคยลงเลย
ไขมัน อ่ะไปแปะหมู่ไหน หมู่ไหนคะ
สอง ที่จัง หมู่บ้าน
อ่ะไม่เป็นไรไม่เป็นไรยัง
หมู่บ้านหมู่สอง ผู้ใหญ่บ้านหมู่สอง
ใช่เหรอ
ไขมัน
เพื่อนบอกว่าอะไร
ไขมัน
โอเคไขมันนะถูกต้อง อ่ะตบมือให้แป้งหอมเลยค่ะ
โอ้โหเจ็บมาก
อ่ะออกมาแปะออกมาแปะเลย
ไอ้หยิบไปหนึ่งอัน
อ่ะหนึ่งอันก็ได้ค่ะ เพื่อนช่วยแปะหน่อย ชอบกินอะไรหยิบเลย
ชอบกิน
ดูดีๆดูมันเป็นร้านดีๆถูกหรือผิด
ไอ้ยายอยากชอบ
ดูด้วยนะสีเขียวคาร์โบไฮเดรตนะ
เอา หนูแปะหยิบ
หยิบยังคะไปแล้วไปแล้ว เขย่าเขย่าสุ่มสุ่ม ล้วงเลยอยากกินอะไร
กินดิโปรตีน
วันนี้ครูมี อาหารมาขาย
อันนี้คือ
รับอะไรรับอะไรดีคะคุณลูกค้า
อันนี้คือเนื้อเหรอวะ
อ่ะดูเพื่อนดูเพื่อนดูเพื่อนเพื่อนเพื่อน
อันนี้น่าจะคือเนื้อ เนื้อสัตว์อันนี้เนื้อสัตว์ของเราก็เนื้อสัตว์ เนื้อสัตว์ในนี้มีเนื้อสัตว์อยู่มีปลาแซลมอนด้วยโปรตีนโปรตีน
ไม่เอาไม่มีเนื้อสุนัขสงสาร
โปรตีน โปรตีนมีแต่คนแปะโปรตีน อันนี้คือต่างหู วิตามิน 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 เดี๋ยวผลไม้อะ
แปะไม่อยู่หรือว่าลืมบอก
ถั่ว ถั่วมันก็อยู่ในโปรตีน
สีม่วงไขมัน เห็นไหมสี
สี หนูแปะแล้วพอหนู
อ่ะเสร็จแล้วมานั่งที่เลยนั่งที่เลยเดี๋ยวแผ่นป้ายลง รอใจเย็นๆใจอีกแล้วแพลวอีกแล้วแพลวมา เดี๋ยวให้แพลวเลือกคนต่อไปเอารูปอะไร เดี๋ยวช่วยเพื่อนดูก่อน รูปอะไรคะ สตรอเบอรี่อยู่หมู่ไหนเอ่ย ดูซิว่าเพื่อนแปะถูกไหม ถูกไหม อ่ะตบมือให้เพื่อนหน่อยแพลวเลือกเพื่อนมาคนที่ยังไม่ออกมาเลยอ่ะ
นักเรียนหนูเรียนวิชานี้เป็นอย่างไรบ้าง วิชาสุขศึกษาใช่ไหมลูก
ครับ
เป็นไงบ้างครับ วิชานี้
สนุกครับ
สนุก
สนุกเหมือนกันครับ
สนุก วิชานี้เป็นไงบ้างครับ
สนุก สนุกค่ะ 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 สนุกค่ะ
ได้ความรู้ไหมลูก
สนุกค่ะ
ได้ความรู้ไหม ได้ หนูเรียนแล้วเข้าใจไหมลูก
เข้าใจ
สรุปแล้วอาหารหลักมีกี่หมู่ครับ
ห้าหมู่
ห้าหมู่โอ้เก่งจังเลยเก่งจังเลย เป็นไงชอบวิชานี้ไหม ชอบ ชอบเรียนวิชานี้ไหมลูก
ชอบค่ะ
วันนี้ผู้บริหารมานิเทศวิชานี้เป็นยังไงบ้างครับ วันนี้รู้สึกไงบ้าง
ก็ รู้สึกตื่นเต้นค่ะ แต่ก็เตรียมตัวมาดี คืออยากจะถ่ายทอดความรู้ให้กับเด็กๆ ชั้นป.1/1
คิดว่าอะไรเป็นจุดเด่นสำหรับวันนี้ครับ
อันนี้ก็คือน่าจะเป็นสื่อการสอนค่ะที่เตรียมมาให้เด็กได้ทำทุกคน เนี่ยค่ะ
ครับ
เป็นอาหารหลักห้าหมู่
แล้วคิดว่าอะไรที่เราจะต้องพัฒนาต่อไปครับ
ก็จะรักษามาตรฐานแบบนี้ตลอดไปค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเตรียมแผนการสอน การหาข้อมูล ข่าวสาร แล้วก็การเตรียมสื่อการสอนมาสอนให้กับเด็ก
ครับโอเคครับขอบคุณมากครับ
ๆขอบคุณค่ะ